วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง หนึ่งถึงหก พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ด่วนสุภโชคลงตัวจริงนะครับ จัดแอสซิสต์พาซัปโปโรบุกอัดคู่แข่งประเดิมชัยชนะนัดแรก เดอะแบกของจริง การแข่งขันฟุตบอลเจลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก แมตช์เดย์ที่ห้า คอนซาโดเรซัปโปโรต้นสกัดของสุภโชคสารชาติพบกับเบลบลิกซ์อากิตะวันที่ สิบห้า มีนาคม ตามเวลาประเทศไทย สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา โดยล่าสุดนะครับเกมนี้ไดกิอิวามาสะต้านทานกระแสแฟนบอลไม่ไหวนะครับโดยการส่งสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยลงสนามเป็นตัวจริงต่อเนื่องเป็นเกมที่สอง ปรากฏว่าเริ่มเกมได้เพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นสุภโชคสารชาติจัดการแอสซิสต์ในทันทีพาทีมซัปโปโรบุกขึ้นนำเบลบลิกซ์อากิตะไป หนึ่งศูนย์ จากนั้นในนาทีที่ห้าซัปโปโรก็มาได้ประตูที่สองบุกนำห่าง สองศูนย์ จบครึ่งแรกซัปโปโรบุกนำเบลบริกซ์อากิตะ สองศูนย์ เข้าสู่ครึ่งหลังได้เพียง สาม นาทีซัปโปโรได้ประตูขึ้นนำห่าง เบลบริกซ์อากิตะเป็น สามศูนย์ ก่อนที่เจ้าถิ่นเบลบริกซ์อากิตะจะมาตีไข่แตกในนาทีที่ห้าสิบเอ็ดไล่มาเป็น สามหนึ่ง จบเกมคอนเซอร์ซัปโปโรที่ส่งสุภโชคสารชาติยืนตัวจริงเก็บชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลได้สำเร็จหลังบุกไปเอาชนะเบเดลิกอากิตะ สามหนึ่ง สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับคอนเซอร์ซัปโปโรมีคิวบุกเยือนถิ่นเอฮิเมะ เอฟ ซี ทีมของเอกนิษฐ์ปัญญาในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเดอะแบกของจริงนะครับสุภโชคสารชาติชัยชนะนัดแรกมาแล้วนะครับไดกิอิวามาสะนะครับห้าม drop โดยเด็ดขาดไม่งั้นโดนแน่นอน เบนเดวิดเปิดเผยความรู้สึกเมื่อจะได้เล่นร่วมกับชนาธิปเป็นครั้งแรก เล่นเล่นกับไอดอล เบนจามินเจมส์เดวิดนะครับตื่นเต้นจะได้ร่วมงานกับชนาธิปเป็นครั้งแรกในนามทีมชาติตั้งเป้าคว้าชัยชนะทั้งสองเกม เบนจามินเจมส์เดวิดนะครับริมเส้นจอมพริ้วจากสโมสร อุทัยธานี เอฟ ซี ได้เปิดใจกับฟุตบอลทีมชาติไทยยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับชนาธิปสงกระสินเป็นครั้งแรกในนามทีมชาติพร้อมตั้งเป้าหมายเก็บชัยชนะทั้งสองนัด ผมมีความสุขที่ได้ติดทีมชาติไทยอีกครั้งและตั้งตารอคอยที่จะได้ร่วมงานกับโค้ชอิชิอิการเป็นนักเตะทีมชาติไทยได้มีโอกาสรับใช้ชาติมันทำให้ผมและครอบครัวภูมิใจเสมอเบนจามินดาวเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษกล่าว ที่ผ่านมาผมคิดว่าตัวเองกำลังทำผลงานได้ดีกับสโมสรอุทัยธานีและยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับผมในการ อยากจะช่วยทีมชาติไทยการมีชื่อติดทีมชาติสำหรับผมเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นและเป็นเกียรติอย่างเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายการสำคัญอย่างเอเชียคัพแม้จะเป็นรอบคัดเลือกก็ตามนะครับ สำหรับนักเตะชุดนี้ผมคิดว่าทุกคนช่วยกันยกระดับทีมได้ดีผมรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกับโค้ชอิชิอิรวมถึงนักเตะอย่างชนาธิปสงกระสินอีกด้วยและเพื่อนร่วมทีมคนอื่นอย่างสุรวัฒน์เหมือนตาและธนซึ้งจิตถาวร ผมคิดว่าเราจะเล่นร่วมกันได้ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนในตอนที่เราเล่นอยู่ ยี่สิบสาม ปี ในศึกเอเชียคัพรอบคัดเลือกเราจะประมาทคู่แข่งไม่ได้เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเพื่อเอาชนะคู่แข่งผมตั้งเป้าหมายส่วนตัวอยากจะลงเล่นและโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดออกมา เพื่อสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมทีมทุกๆคน ผมอยากจะช่วยให้ทีมชนะอยากยิงประตูอยากแอสซิสต์แน่นอนเป้าหมายของเราในสองเกมนี้คือชนะทั้งหมดผมหวังว่าจะได้เห็นแฟนบอลทุกคนเข้ามาเชียร์พวกเราที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในบ้านของเราเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อแฟนบอลและทำให้ทุกคนภูมิใจในทีมชาติของเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยชุดใหม่นะครับชุดใหญ่ของเราก็มีชนาธิปนะครับน้องกันธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรแล้วก็เบนจามินเจมส์เดวิดนะครับจะได้ร่วมงานกันนะครับคิดดูแล้วกันนะฮะว่าเบนจามินเจมส์เดวิดนะครับทำเกมรุกร่วมกับชนาธิปแล้วมีเจ้ากันนะครับธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรคอยตัดเกมนะครับในแดนกลางให้และคอยคุมจังหวะเกมนะครับสุดยอดไปเลย สื่อเวียดนามขึ้นหน้าหนึ่งเปิดสาเหตุพรรษาเหมวิบูลย์ ชื่อหลุดทีมชาติไทยเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด เวียดนามนิวนะครับสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามเปิดเผยว่าพรรษาเหมวิบูลย์หลุดโผทีมชาติไทย เหตุพลาดในอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ สื่อเวียดนามขึ้นหน้าหนึ่งถึงสาเหตุที่พรรษาเหมวิบูลย์กองหลังทีมชาติไทยถูกถอดชื่อออกจากทีมชาติไทยชุดสู้ศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกเดือนมีนาคมนี้ โดยในรายงานจากสื่อเวียดนามระบุว่ามาจากความผิดพลาดในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาซึ่งเจ้าตัวทำเข้าประตูตัวเองในเกมที่พบกับเวียดนามกระทั่งทีมชาติไทยต้องพบกับความพ่ายแพ้ส่งผลให้ทีมชาติเวียดนามถลิงแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รายการถ้วยใหญ่สุดของอาเซียนไปได้ในที่สุด พรรษาถือเป็นแนวรับมากประสบการณ์ที่รับใช้ชาติทีมชาติไทยมาอย่างต่อเนื่องแต่จากรายงานของสื่อเวียดนามกลับชี้ว่าความผิดพลาดในทัวร์นาเมนต์แมตช์ล่าสุดอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ทำให้ทีมชาติไทยต้องพบกับความพ่ายแพ้ต่อเวียดนาม เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พรรษาเหมวิบูลย์ต้องหลุดจากทีมชาติไทยชุดเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกในครั้งนี้ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ โอ้ยใจแม่นมึงเก่งเนาะกูอยากพ้อมึงอีกเด้บักเวียดนามนี่แม่ ด่วนเกิดอะไรขึ้นโรนัลโดอยากเจอบุรีรัมย์ว้าย แฟนบอลเห็นตรงกันอยากเจอบุรีรัมย์ในรอบแปดทีมสุดท้าย เอ เอฟ ซี Champions League Elite โดยคอมเมนต์ในเพจของสโมสรอัลนาเซอร์ทีมดังแห่งลีกซาอุดิอาระเบียแฟนบอลส่วนใหญ่เห็นตรงกันอยากให้ทีมอัลนาเซอร์เจอบุรีรัมย์ในรอบแปดทีมสุดท้ายมากที่สุดเกิดอะไรขึ้นทำไม ทำให้แฟนบอลซาอุอยากเห็นโรนัลโดมาเจอกับบุรีรัมย์ในรอบแปดทีมสุดท้ายเป็นไปได้อย่างไรนะครับ โอ้ยเขาก็เห็นเขาอ่อนนี่แล้วเขาก็อยากพ่อตอนนั้นโอ้โรนัลโดเจอบุรีรัมย์สิบสัตว์ไปอันสองสามหน่วยบ่พี่น้อง หรือสนั่นกามาแยกทางลำพูนวอริเออร์กระแสข่าวมาแรงมากนะครับลืออเล็กซานเดอร์กามากุนซือชาวบราซิล แยกทางกับลำพูนวอริเออร์หลังจบเกมที่พาทีมบุกพ่ายบีจีปทุม หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านี้ลำพูนวอริเออร์ก็เคยมีข่าวอาจแยกทางกับกามาหลังทำทีมหลังทำผลงานอย่างย่ำแย่จนต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นอย่างไรก็ตามกามาสามารถพาทีมกลับมาสู่ความแกร่งด้วยสถิติไร้พ่ายตลอดเดือนกุมภาพันธ์ จนคว้ารางวัลหัวหน้าผู้สอนยอดเยี่ยมประจำเดือนนั้นไป แต่ทว่าล่าสุดหลังเกมที่แพ้บีจีปทุมมีข้อสังเกตว่ากามาไม่ได้เข้าร่วมงานแถลงข่าวหลังจบเกมโดยมีเจ้าหน้าที่ทีมเป็นผู้ให้สัมภาษณ์แทนทำให้ข่าวการแยกทางเริ่มพูดถึงกันอย่างหนักซึ่งต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการจากสโมสรอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ